กะหล่ำปลีอินทรีย์รุ่นแรกของฤดูหนาวปีนี้ครับ ดูสดน่าทานมากนะครับ They are the organic cabbages. Today we will make stir fried cabbage. วันนี้เราจะทำผัดกะหล่ำปลีครับ Stir fried garlic in vegetable oil. ผัดกระเทียมในน้ำมันพืชครับ ใส่หัวหอมครับ Add shallot. ใส่กะหล่ำปลีครับ Add cabbage. ใส่มะเขือเทศครับ Add tomatoes. และพริกหยวกครับ And bell pepper. ปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอมครับ Season with mushroom sauce. และซีอิ๊วขาวครับ And soy sauce. It's finished. Stir fried cabbage. ผัดกะหล่ำปลีครับ ผัดกะหล่ำปลี Stir fried cabbage. กินดีมีสมดุลแบบวีแกน Kob GoodJourney ขอขอบคุณที่รับชม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ครับ Kob GoodJourney Thank you for watching. Have a good health. Meet again. ทานข้าวด้วยกันครับ Let's eat together.